จะเดินตามเราไปเรื่อยไหมชัดเลยนะ
ครับ
นี่คือน้ำตกจุดแรกในแดนเทวดาเลย แรกๆก็ตั้งใจว่าจะมีแค่น้ำตกจุดเดียว ตอนหลังรู้สึกสนุกมือไปหน่อย ก็เลยกลายเป็นแดนเทวดา กว้างใหญ่แบบนี้ครับ นี่คือสายรุ้งโดยธรรมชาติพาดผ่าน
แต่ลงนี่มีตลอดหรือเปล่าฮะตลอดวันหรือเปล่า
เฉพาะช่วงเช้า
หรือวันที่มีแดดพระเจ้าเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยสวยไหมฮะ
สวยครับสวย
เป็นสายรุ้งที่แดนเทวดา ก่อนที่จะเดินเข้าถ้ำพระเศรษฐี เนี่ยถ้ำพระเศรษฐี ลำแสงสวยไหม
ครับ ลำแสงธรรมชาติจริงๆเนี่ย แสงลอดมาจากไหนเนี่ยต้นไม้อะ
นี่คือองค์พระเศรษฐีชุมพล หรือ อีกชื่อหนึ่ง ก็ชื่อว่าท้าวกุเวร เป็น เทวดาผู้เป็นเจ้าใหญ่แห่งทรัพย์ นี่คือองค์ที่ สร้างครอบองค์ที่อยู่ดั้งเดิม องค์ดั้งเดิมจะถูกบรรจุไว้อยู่ข้างใน เป็นพระเนื้อดินดิบ ขุดพบที่ถ้ำสิงห์หรือถ้ำศรีวิชัย ในจังหวัดยะลา องค์ดั้งเดิมที่อยู่ข้างในนี้อายุประมาณไม่ต่ำกว่า 1,200 ปี มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นเทวดาผู้เป็นเจ้าใหญ่แห่งทรัพย์ เป็นเทวดาผู้ประทานทรัพย์ และคนที่มาไหว้มาบูชาท่าน ก็สามารถมาร่วมบุญกับท่านได้ โดยที่ แดนเทวดาเราจะเป็นสะพานบุญนำ เงินของท่านไปทำบุญยังที่ต่างๆ จะนำเมล็ดบุญของท่านไปปลูกใน นาบุญที่ดีๆให้ เพื่อว่าท่านจะได้ทำบุญ ได้ชื่อว่าทำบุญร่วมกับเทวดาผู้เป็นเจ้าใหญ่แห่งทรัพย์นะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่จำลองขึ้นมา เพราะว่า อยากจะ ทำตามสัญญาที่ส่วนตัวผมเคยให้ไว้กับองค์พระเศรษฐีชมพล สวยไหมในถ้ำ
สวยครับสวย
เนี่ยแล้วพอเราเข้ามาในถ้ำพระเศรษฐีมันจะมีช่องเดินทะลุออกไปเนี่ยจะตามป้ายเนี่ยเขียนว่าช่องเขาทะเลหมอก ที่ช่องเขาทะเลหมอกนี้คือไอหมอกที่เกิดขึ้นนี้เป็นน้ำประปาที่ผ่านเครื่องกรองอย่างดีเลยนะครับ นี่ต้องยกความดีให้กับอาจารย์สมบูรณ์ชุติมามาศ กระบี่มือหนึ่งในด้านการทำหินเทียมของเมืองไทย ไอหมอกที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นน้ำประปาที่ผ่านเครื่องกรอง2ชั้นอย่างดีสะอาดแน่นอน นี่จุดพวกนี้ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้ธรรมชาติขึ้นโดยธรรมชาติขึ้นมา พวกมอสพวกเฟิร์นพวกต้นไม้ต่างๆเดี๋ยวก็จะเติบโตโดยธรรมชาติขึ้นมา จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าช่องเขาทะเลหมอกเป็นสิ่งมหัศจรรย์จุดที่2ในแดนเทวดานะครับ
ถ้าใครจะได้มาแต่เกิดจากทางนี้ หน้าชมเลยก็
อันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปที่ห้ามพลาด จากเบื้องหลัง จุดนี้จะเป็นเขาพระสุเมรุ อันนี้คือเขาพระสุเมรุ เป็นจุด มาสิ่งมหัศจรรย์จุดที่3ในแดนเทวดา น้ำที่ตกลงมานี้ เราจำลองให้เป็นมหานทีสีทันดร มหานทีสีทันดรก็คือห้วงน้ำที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ
นี่ข้าวของแสงทอง